ยิ่งไม่อยากได้ ทำไมยิ่งได้ เคยไหม เราบอกตัวเองว่าไม่อยากคิดถึงเรื่องนี้อีกแล้ว แต่ยิ่งห้ามใจก็ยิ่งคิด เราบอกว่าขออย่าให้เจอแบบนี้อีกเลย แต่สุดท้ายจักรวาลก็ส่งเรื่องเดิมมาอีกครั้ง แค่เปลี่ยนรูปแบบเท่านั้นเอง หลายคนเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าความบังเอิญ แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันคือกระจกสะท้อนภายในจิตเราเอง เพราะในโลกของพลังงาน สิ่งที่เราส่งออกไป คือสิ่งที่เราดึงดูดกลับมาเสมอ และสิ่งที่เราพยายามผลักออกมากเท่าไหร่ พลังนั้นจะยิ่งผูกเราไว้แน่นขึ้นเท่านั้น เราจึงได้ยินคำพูดหนึ่งบ่อยๆว่า What you resist persists. สิ่งที่คุณต่อต้านจะยิ่งคงอยู่ ในทางจิตวิทยา เราอาจเรียกมันว่า กลไกการโฟกัสของสมอง แต่ในทางพลังจักรวาล มันคือการสั่นคลื่นของความรู้สึก ลองนึกถึงเวลาที่เรากลัวว่าจะพลาด ใจเราจะจดจ่ออยู่กับภาพของการพลาด พลังงานนั้นจึงถูกส่งออกไป และจักรวาลไม่รู้จักคำว่าไม่อยาก มันรับรู้ได้แค่ พลังของสิ่งที่เราคิดถึงบ่อยที่สุด จิตใต้สำนึกไม่รู้จักคำว่าไม่ ถ้าคุณพูดว่าไม่อยากล้มเหลว สิ่งที่มันรับไว้คือคำว่าล้มเหลว ถ้าคุณบอกว่าไม่อยากเหงา มันได้ยินเพียงคำว่าเหงา เพราะจิตใต้สำนึกทำงานด้วยภาพและความรู้สึก ไม่ใช่คำพูด ดังนั้นทุกครั้งที่คุณบอกตัวเองว่าไม่อยากได้ คุณกำลังส่งภาพนั้นออกไปโดยไม่รู้ตัว และจักรวาลเพียงแค่ตอบกลับภาพนั้นเท่านั้นเอง เราไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่เราต้องการ แต่เราดึงดูดสิ่งที่เราสั่นคลื่นอยู่ในตอนนี้ You don't attract what you want, you attract what you are. นี่คือเหตุผลที่บางคนพยายามอย่างหนัก อยากเปลี่ยนชีวิต อยากเจอสิ่งดีๆ แต่กลับวนอยู่ที่เดิม เพราะภายนอกเปลี่ยนได้ชั่วคราว แต่ถ้าคลื่นพลังภายในยังสั่นอยู่ในความกลัว จักรวาลก็ยังตอบกลับในแบบเดิม เราทุกคนต่างเคยผ่านจุดนั้น วันที่เรารู้สึกว่า ยิ่งไม่อยากเจ็บ ยิ่งต้องเจ็บ ยิ่งอยากลืม ยิ่งจำ ยิ่งอยากหนี ยิ่งเจอซ้ำ แต่เชื่อไหมว่า สิ่งเหล่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้ายเรา มันเกิดขึ้นเพื่อให้เราได้เห็น ว่าเรายังมีพลังบางอย่างในใจ ที่รอการเยียวยา จักรวาลไม่ได้ลงโทษ จักรวาลแค่สะท้อน เพื่อให้เรารู้ว่าข้างในเรายังถืออะไรอยู่ ลองนึกถึงเวลาคุณพยายามผลักลูกบอลใต้น้ำ ยิ่งผลักแรงเท่าไหร่ มันก็เด้งกลับแรงเท่านั้น แต่ถ้าคุณค่อยๆ ปล่อยมือ ลูกบอลจะลอยขึ้นมาอย่างสงบ จิตใจก็เช่นกัน ยิ่งเราผลักความรู้สึกบางอย่างออกไป มันจะยิ่งกลับมาหาเราในรูปแบบใหม่ จนกว่าเราจะยอมรับมันได้โดยไม่ต่อต้าน นั่นคือกฎของพลังจักรวาล ทุกสิ่งที่เรายอมรับได้โดยสงบ จะหยุดมีอำนาจเหนือตัวเราในทันที What you accept transforms. สิ่งที่คุณยอมรับจะเปลี่ยนพลังของมัน การยอมรับไม่ได้แปลว่ายอมแพ้ แต่มันคือการหยุดต่อต้านสิ่งที่เป็นอยู่ เพราะเมื่อคุณยอมรับได้ คุณจะไม่สั่นคลื่นของความกลัว และเมื่อไม่มีความกลัว พลังของแสงจะเข้ามาแทนที่ ในทางพลังงาน การยอมรับคือจุดเริ่มต้นของการเยียวยา ในทางจิตวิทยา มันคือการให้สมองหยุดวงจรของการต่อต้านและเริ่มคลี่คลาย เมื่อเรายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น เราจะเริ่มรู้สึกว่ามันไม่หนักเท่าเดิม เพราะพลังของเราเริ่มกลับคืนมาหาเราทีละนิด และจากจุดนี้เอง คือจุดที่เราสามารถเลือกใหม่ได้อีกครั้ง แทนที่จะบอกว่า ไม่อยากล้มเหลว ลองพูดใหม่ว่า ฉันพร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ แทนที่จะบอกว่า ไม่อยากเจ็บอีก ลองพูดว่า ฉันเปิดใจให้ความรักในรูปแบบที่ดีกว่าเดิม เมื่อคุณเปลี่ยนคำพูด พลังในใจคุณก็จะเริ่มเปลี่ยน และจักรวาลจะเริ่มตอบสนองในรูปแบบใหม่ทันที Change your words, change your world. เราทุกคนมีช่วงเวลาที่เหนื่อย บางทีพยายามมากเกินไปจนลืมปล่อย แต่พลังของจักรวาลทำงานได้ดีที่สุด ในช่วงเวลาที่เราหยุดดิ้น ลองสังเกตดูสิ หลายสิ่งในชีวิตเกิดขึ้นตอนที่เราไม่ได้พยายาม ตอนที่เรายอมพัก ยอมรับ วางใจ นั่นแหละ จังหวะที่จักรวาลเริ่มเคลื่อนไหวแทนเรา เพราะพลังแห่งแสงไม่เคยจากเราไปไหน มันแค่รอให้เราหยุดต้าน เพื่อจะได้เข้ามาช่วย
When you let go, you let light in. ในทางจิตวิทยา มีสิ่งหนึ่งเรียกว่า the paradox of control คือยิ่งเราพยายามควบคุมมากเท่าใด เรายิ่งรู้สึกไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลย แต่เมื่อเราหยุดควบคุม กลับกลายเป็นว่า ทุกอย่างเริ่มไหลไปเองอย่างเป็นธรรมชาติ ชีวิตก็เหมือนสายน้ำ มันไม่ได้ต้องการให้เราผลัก แต่ต้องการให้เราลอยไปกับมันด้วยความไว้วางใจ เพราะสุดท้ายสิ่งที่เราพยายามหนี มักจะเป็นบทเรียนที่เราจำเป็นต้องเรียนรู้ การเข้าใจทำไมยิ่งไม่อยากได้ยิ่งได้ จึงไม่ใช่แค่รู้กฎของจักรวาล แต่มันคือการตื่นรู้ว่า เราคือผู้ส่งคลื่นพลังออกไปทุกขณะจิต และเมื่อเราปรับพลังภายในได้ สิ่งภายนอกก็จะเริ่มปรับตาม As within, so without. ภายในเป็นอย่างไร ภายนอกย่อมเป็นเช่นนั้น คืนนี้ก่อนที่เราจะหลับ ลองวางเรื่องที่อยู่ในใจไว้ชั่วคราว หายใจเข้าเบาๆ แล้วบอกตัวเองว่า ฉันไม่ต้องควบคุมทุกอย่าง ฉันปล่อยให้พลังดีงามทำงานแทนฉัน ทุกสิ่งกำลังเป็นไปในทางที่ดีที่สุดสำหรับฉัน แล้วให้ความเงียบทำงานแทนคำพูด เพราะในความนิ่ง จักรวาลกำลังพูดกับเราเสมอ เมื่อคุณเริ่มฝึกแบบนี้ทุกคืน จิตคุณจะค่อยๆ เปลี่ยนความถี่ สิ่งที่เคยดึงดูดด้วยความกลัว จะค่อยๆ จางไป สิ่งใหม่ที่สอดคล้องกับพลังของความสงบ จะเริ่มเข้ามาแทน คนใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆ และโอกาสที่รู้สึกใช่ จะเริ่มปรากฏ ไม่ใช่เพราะคุณพยายาม แต่เพราะคุณพร้อมสั่นคลื่นในแบบใหม่แล้ว You become magnetic when you stop chasing. คุณจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดทันที เมื่อคุณหยุดวิ่งตาม และนี่คือความลับที่คนจำนวนมากมองข้ามไป พลังของการไม่ไล่ตาม คือพลังของความมั่นคงภายใน เมื่อคุณรู้ว่าคุณมีค่า คุณไม่ต้องเรียกร้องให้ใครมองเห็น เมื่อคุณรู้ว่าคุณเพียงพอ คุณไม่ต้องไขว่คว้าเพื่อพิสูจน์อะไรอีก พลังนั้นแหละ ที่จักรวาลตอบสนอง เพราะจักรวาลไม่เคยให้ในสิ่งที่คุณขาด มันให้ในสิ่งที่คุณเชื่อว่าคุณเป็น เราจึงไม่ต้องพยายามหลีกหนีสิ่งที่ไม่อยากได้ แต่เพียงกลับมามองดูมันด้วยแสงแห่งความเข้าใจ เมื่อคุณเห็นความกลัวอย่างชัดเจน มันจะสูญเสียอำนาจทันที เมื่อคุณรู้ว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นเพื่อเติบโต หัวใจของคุณจะเริ่มเบา และคุณจะเริ่มเข้าใจว่า สิ่งที่เข้ามา และสิ่งที่จากไป ล้วนทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์ The universe is not against you. It is teaching you. ทุกเหตุการณ์คือครู ทุกความเจ็บคือบทเรียน และทุกการปล่อยวางคือจุดเริ่มต้นของพลังใหม่ Affirmation ก่อนนอน คืนนี้ก่อนที่คุณจะหลับ ลองพูดกับตัวเองเบาๆว่า ฉันขอปล่อยสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับพลังของฉัน ฉันเปิดทางให้พลังแห่งแสงไหลผ่านฉันอย่างอิสระ ฉันเชื่อว่าทุกอย่างกำลังคลี่คลายในจังหวะที่ดีที่สุด ฉันเพียงพอ และฉันสมบูรณ์อยู่แล้วในตอนนี้ หายใจเข้า ช้าๆ แล้วค่อยๆผ่อนออกเบาๆ ปล่อยให้ร่างกายและใจได้วาง เพราะยิ่งคุณวาง พลังดีงามจะยิ่งเข้ามา Let go. Let light in and let life flow. อย่าลืมนะคุณ ร่วมแบ่งปันและแชร์ประสบการณ์กัน และขอขอบคุณทุกการแบ่งปัน